สวัสดีค่ะ เมเปิ้ล พัชชุดา Channel นะคะ ตอนนี้เปิ้ลก็อยู่ที่พลอยสีเกาะเสม็ดนั่นเองค่ะ วันนี้เปิ้ลก็มาถ่าย teaser ให้กับมาเซล่าคอลลาเจนที่แน่ๆก็คือว่าเป็น teaser ตัวใหม่แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็ ชุดว่ายน้ำนี่คือแน่นมาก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 เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่า teaser จะเป็นยังไง แล้วก็การถ่ายชุดว่ายน้ำจะเป็นยังไงจะสวยแซ่บแค่ไหน เดี๋ยวต้องไปดูกันค่ะ ไปค่ะ น้องว่าแซ่บพี่แซ่บไปล่ะ
นะครับว่าน้องปอย
เก็บเก็บ
แล้วก็พี่เมเปิ้ลนะครับ ใครเซ็กซี่กว่ากันนะครับ นี่โห
เดี๋ยวต้องมาดู
สวยมากสวยมาก
มองกล้องกลาง
โอเค ปล่อยสวยมากมากมากมันเล่มันเล่อย่ากลัวตรงนี้ขึ้นไปเออดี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  เลิศมาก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 ดีดีหายใจเข้าดีเปิดหน้ามาดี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 อ่ะแป๊บนึงนะช็อตนี้นะโอเคเฉยนิ่งๆมือวางโอเคนิ่งๆนะ
โอ้
ปอยสวยมากปอย
โหตากล้องโอ้โห ค่าตากล้องคือแบบ
บัลเล่บัลเล่บัลเล่ดี แอนตัว ดีดี
สวยลูกสวย
ดีดีปอยสวยปอยสวยมากไปจะพูดต้องอีกต้องอีก
สวยลูกสวย
กันสองพี่น้อง
นี่มี มีแบบ
ใครจะแซ่บกว่า
มีแบบหลุดมานิดหน่อยอย่างนี้ด้วยเหรอเป็นสไตล์เหรอ
เอ อเป็นสไตล์เป็นสไตล์
สไตล์กางเกงหลุดเหรอ
เป็นน้องสาวเซ็กซี่สตาร์มันก็ต้อง
ลูก
ได้เห็นไหมจัดไป
เดี๋ยวพี่พี่ต้องไปไปไปตัดเอา
เรามาทะเลเราไม่ต้องทาครีมกันแดดแล้วจ้ะ
เหรอ
อ้าวจริงพี่เมาไม่รู้เหรอกินมายังไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้
คือเราไปออกข้างนอกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรังสี ยู วี แดดอ่อนแดดไม่อ่อนแดดแรงแดดไม่แรงยังไงก็คือช่วยได้เพราะตัวนี้คือในตัวของส้มสีเลือดมันช่วยในเรื่องป้องกันรังสี ยู วี อ่าต้านอนุมูลอิสระ
สองซองเลย
เดี๋ยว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 
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่วิธีการกินคุณถูกหรือเปล่าคุณเทนะคุณเทก่อนเนี่ย
เข้าปากไปมันก็มันก็ไป
ไม่ได้มันต้องมีวิธีถ้าคุณกินอย่างเงี้ยมันจะลดประสิทธิภาพของวิตามินลงจริงๆเขาห้ามลงอย่างนี้ก่อนเขาต้องเทน้ำก่อน
ไม่ได้ อ่ะ
และวิธีการที่ถูกมันทำยังไง
อ่า
วิธีการที่ถูกนะคะก็ต้องเทน้ำลงไปในแก้วน้ำก่อนนะคะ ประมาณสักแค่นี้
อ่า
แค่นี้ก็พอเพื่อความเข้มข้น
อืมพอละ เพื่อความอร่อย
เพื่อความอร่อย
ถ้ามันจางเกินมันจะไม่อร่อย
ใช่แล้วค่ะเราก็ใส่มาเซล่าไปเลยฮึบถ้าใครอยากจะอัดแบบ
อ่ะ
reboot ผิวแบบ
จัดไปเลย
เร็วๆจัดไปเลยสองซอง
สองซองแปลว่าเราต้องเพิ่มปริมาณน้ำอีกถูกปะ
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องก็ได้ถ้าใครอยากกินเข้มข้นก็ได้ให้มันละลายก่อนนะ
อย่างนี้ได้เลย
บูทไงต้องบูทหน่อย
เออต้อง boost อ่ะสองซองเลยอ่ะใช่ใช่ใช่
สิวขึ้น ช่วงนี้ ช่วงนี้สิวขึ้นบูทหน่อย
อ่ะ boost boost หน่อย boost หน่อยจัดไปเลย
บูทบูทบูทนี่สองซองเลยนะครับสองซองเลยบูทไปเลย
แล้วที่สำคัญนะพี่เมาส์
สองซองหอมมาก
มันสดชื่นมาก
อืมอืม
คืนนี้คึกเลยนะคืนนี้คึกเลยนะ เพราะมันกระปรี้กระเป๋ามากมันกินแล้วมันรู้สึกแบบ
คึกเลยเหรอ บอกพีเจไปนอนนอกนอกห้องเลยบอกพีเจไปนอนนอกนอกห้องเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ตา
ส้มสีเลือดเขาละลายอ่ะสีเขาจะเปลี่ยนนะทุกคนเห็นเปล่า
นี่มันต้องสีเป็นประมาณอย่างนี้เห็นไหม
สีเข้มเลยป่ะ สองซองแล้วสีเข้ม ไปอ่ะสีเข้มน่ากินมากแล้วคือรสชาติแบบมันเข้มขึ้นอร่อยมากเลย
อ่ะ พี่เมาส์ ดูตะกอนข้างล่างนะคะ
ผมชอบมากเลย
ของเราเนี่ยแทบจะ ไม่มีเลยนะเอาจริงๆละลายเกือบหมดเลย
ไม่มี
ตะกอนน่ะไม่มีแต่กินเตาอ่ะใช่เลย
ไม่ได้ของจองกันเลย
อ่ะดื่มค่ะ ใช่ ยิ่งถ้ากินกับน้ำเย็นนะจะ
ลอย
ชนแก้วหน่อย
บอกว่ามัน หอมมากหอมไหมอ่ะชนแก้วกันก่อน
ลอย กินเล่นได้เลย
สมัยนี้เราต้องชนแก้วกับ
เหมือนน้ำผลไม้เลย
คอลลาเจนนะ First impression แรกคือหอม
หอมหอมหอมจริง
ฉีกซองมาปุ๊บนี่คือหอมมาก
หอมหอมหอม หอมปอยเหรอ
อืม
หอมปอยเหรอ
ไม่หอมมาเซล่าดิ
เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยเป็นเพราะอะไรคะคุณเมเปิ้ล
สุขภาพดีที่คุณสร้างได้ค่ะ
มาเซล่าคอลลาเจน
เย้
เย้
แม่ถ่ายที่ไหน ฮะ บินโดรนใช่ไหม เอาเลยเหรอ
ดีนะลูก เอออีดอกเลิศอีดอกเออ อุ้ยสวยมากเปิ้ลเปิ้ลขยับขยับนิดนึง
ค่ะเดี๋ยวเรากำลัง
ยังไงไปไหน
เราจะไปตกหมึกกันคุณแม่ เคยไหม
เคยจะตกเบ็ด
เอา เดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะตื่นเต้นไหมฮะ
ตื่นเต้น ครั้งแรกเลยเนี่ย
ครั้งแรกใช่ไหม
เราอยู่ที่เกาะเสม็ดเหมือนเดิมนะจ๊ะอ่า
ใช่แล้วยังอยู่ที่เกาะเสม็ดอยู่นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราขึ้นเรือกันเลยดีกว่า
นี่ อ่ามาเลยมาเลย
ไปค่ะไป
วันนี้วันนี้มาพร้อมครอบครัวหมดไปตกหมึกนะครับ
เออ ไปตกหมึกกันค่ะ
อ่ามันมันมันต้องมีไฟล่อหมึกนะ
อ่า
ไฟไฟล่อหมึกแล้วก็เราจะมี เส้นตกหมึกคือไม่ใช่ใช้คันเบ็ดนะ ใช้ใช้แบบ สายเอ็นเอ็นน่ะ
N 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 N
หย่อนลงไปเราก็ต้องกระตุกกระตุก พอหมึกเป็นอย่างนี้หมึกมันเห็นเห็นเหยื่อ เหยื่อเทียมนะหมึกมันจะไปอย่างนี้ปั๊บปั๊บปั๊บแล้วมันปั๊บ
เอามากิน
แล้วก็ต้องกระตุกกระตุกขึ้นนะขึ้นมาแล้วก็
เออ
กินสดๆเลย
ต้องมาดู
อร่อยมาก
ต้องมาดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะได้หมึกมาทำกินกันสดๆหรือเปล่า อันนี้นะคะก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการตกหมึกนะ
อ่าเนี่ยเนี่ย
มันก็จะมีเอ็นแล้วก็มีตัวเกี่ยวตรงนี้เห็นไหมนี่มีเอ็น
อย่างนี้ คือไอ้นี่ไอ้นี่
นะ ป้าระวังนะ
ไอ้นี่หมึกคิดว่าเหยื่อ
อืมมันเห็นสีเห็นสีคิดว่าเป็นเหยื่อก็งับงับเข้าไปก็โดนตรงนี้เกี่ยวเลย
นะ มันงับอย่างเงี้ยมันปั๊บปั๊บ ปั๊บทีเดียวอย่างเงี้ย
เออนี่เรือเราจอดแล้วนะคะ เรือเราจอดแล้วนะคะเป็นไงวันนี้
ตอนนี้คือ เรา
ใกล้มองจะใกล้มองก่อน
นี่คือจุดตกแล้วเหรอ
เออเขาจอดเรือแล้วตอนนี้เขาใช้ไฟล่อแล้ว
ตอนนี้คือจุดตกตกหมึกใช่ไหม
น้องเอาจะใกล้มอง
ใช้ไฟล่อแล้วแต่วันนี้ก็คือว่าเมื่อวานอ่ะฝนตกใช่ไหมแล้วไม่รู้ว่าวันนี้จะมีปลาหมึกหรือเปล่า
แจกเลยแจกเลย
โอ้ถ้าถ้าตกไม่ได้เลยนี่เหงาเลยนะ
จะตกหมึกได้หรือเปล่า เหงาไหม
นั่งกินขนมปังที่ซื้อมาจากเซเว่นเลยนะ
เอ อใช่ ก็ต้องดูกันนะวันนี้
งงเลยนะ
เราจะได้หรือเปล่าใช่ไหมพี่ปอย
อืม ต้องได้ดิ มันต้องได้ดิ
แล้วนั่งอึนอะไรอ่ะลูก
เมาเรือเนี่ย
ไม่เมาเมาโอ้โห อย่าพูดตอนไปดำน้ำค่ะ
เดี๋ยวก็เอายามาให้แล้ว
ย้ายพูดย้ายพูด ย้ายพูดย้ายน้องเหล่าดูแล
หลักเกณฑ์หลักของเราคือให้ถึงพื้น นะครับ เวลามันยังไม่ถึงพื้นเนี่ยมันจะไหลลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับสายเอ็นจะไหลลงนะครับไหลลงพอถึงพื้นเมื่อไหร่สายเอ็นมันจะหย่อนอย่างนี้
อืม ครับ
นะครับเรานับ ในใจว่าห้านะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าพอห้าปุ๊บตัวจุ๊บมันจะอยู่จากเหนือดิน นะครับ เราใช้นิ้วชี้นะครับจับเอ็นแล้วก็คอยกระตุกตามจังหวะคลื่นลม นะครับเราไม่ต้องไปยึกยักมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหนื่อยนะครับคอยจังหวะคลื่นลมแล้วเราก็หยุดนะครับตกครั้งหนึ่งแล้วเราก็หยุดนะเวลาช่วงหมึกเกาะนะครับมันจะฮึบมันจะหนักเลย ไม่ว่าอะไรจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ปลาลูกปลาเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันจะดึงเราจะมีน้ำหนักนะแล้วเราก็สาวขึ้นเราเราไม่ต้องเวลามันหนักเราไม่ต้องไปม้วนเนี่ยมันช้า สาวเลยครับ นะครับสาวเลยนะฮะอ่าเวลาสาวเนี่ยพยายามดูข้างเรืออย่าให้มันเกี่ยวถ้าเกี่ยวแล้วก็มันก็หลุดแต่ถ้าเรารู้ว่าเออมันหนักแล้วเราสาวขึ้นมาแล้วอยู่ปุ๊บมันก็เบา เราอย่าไปหยุดนะ หยุดปุ๊บมันคลายออกเลยเพราะพวกนี้ทุกแรกมันจะน้ำจะเต็มท้อง พอเราดึงขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะพ่นน้ำออกแล้วตัวมันจะเริ่มเบา
ใครจะตกบ้าง
นะครับเราไปอยู่ปุ๊บเราไปหยุดปุ๊บเนี่ยมันฉวยโอกาสคลายออกเลยนะครับเพราะหนวดมันสามารถว่าขาดแล้วมันงอกขึ้นมาได้นะพวกนี้ วิธีการตกหมึกมันไม่ยากหรอกครับนะฮะแต่ว่ามันต้องใช้เวลานิดหนึ่ง นะครับ ก็การสาธิตการตกหมึกก็มีอยู่แค่นี้เอง
ก็คือพอเอาหมึกขึ้นมาแล้วก็คือรีบเอาขึ้นเลยใช่ไหม
นะครับ ใช่ครับที่เอาบางคนเขาก็จับก็โชว์เลยร้องอะไรอะเรียบร้อยครับ
โอ้หลุด หลุด
หลุดครับ
อ่า
บางทีว่ามันพ่นน้ำแล้วคนเรามันตกใจไงครับ นะพอพ่นน้ำปุ๊บตกใจไปเนี่ยถามปุ๊บนี่มันคายออกเลย นะครับ
รีบรีบเอามาใส่ในเรือก่อน
ได้ปุ๊บเข้ามาไว้ในเรือหล่นก็หล่นอยู่ในเรือนี่แหละนะครับนะ
อ่า โอเค ขอบคุณครับพี่ปูครับ
ครับผม
ครับ
อ่ารับได้เลยนะคัรับใครชอบ
ขอบคุณคร บ
ครับ
สีอะไรนะครับ
ขอบคุณค่ะ
วันเลยแหละ
อุ้ยแล้วไงต่อ
โยนไปอีกโยนไปอีกครับเพราะว่ามันยังไม่มันต้องลงถึงพื้นครับ จนจนเส้นเอ็นมันหย่อนนะครับ
อีกเหรอ
ไปอีกครับไปอีก
มันจะนั่งไหนได้
มันไปใต้เรือแล้วอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถึงพื้นเลยใช้เวลานิดนึงถึงยังหย่อนยังครับ
ตกสักกี่ตัวห้าสิบตัวเลี้ยงลูกน้อง
เออจะตกสักห้าสิบตัวดูสิ ถ้าเกี่ยวเขาบอกให้ทำแบบนี้ วันนี้จี้กะว่าจะตกสักห้าสิบตัว
หมึกละห้าสิบตัว
เออจะตกหมึกสักห้าสิบตัวมาเลี้ยงทุกคนไง
นี่ครับ
น้องฟ้านะคะก็เป็นลูกของเจ้าของเรือที่นี่ใช่ไหม คุณแม่ของคุณพ่อเป็นเจ้าของเรือใช่ไหม โอเคไหนสอนพี่หน่อยทำไงนะทำไงทำไง
ฟ้าเก่งมาก
นี่ดูก่อนดูดูเออ
โอ้แค่นั้นเอง
แค่นี้เหรอแล้วหนูเคยตกได้ไหม เยอะไหม เล่าให้พี่ฟังหน่อยสิ
ได้กี่ตัว
ฮะ ตกได้กี่ตัวคะตัวเดียวเองเหรอ นี่ไงมาแล้ว นี่ไง นี่ไงนี่ไงเนี่ยใช่ไหมเออใช่น้องบอกว่าใช่ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วแม่เนี่ยเนี่ยเนี่ย ตกสักห้าสิบตัวดูสิ วันนี้จี้กะว่าจะตกสักห้าสิบตัว จะตกหมึกสักห้าสิบตัวมาเลี้ยงทุกคนไง โอเค ไม่รอดไม่รอดแต่ละคนฟุบกันหมดเลยแม่ ทุกคนทีมงทีมงานออกมาก็ไม่ไหวแล้ว วันนี้เราก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที ครึ่งชั่วโมงละ ไม่รอดไม่รอด เพราะว่าด้วยสภาพอากาศด้วยจะเล่าให้ฟังว่าอากาศเนี่ยเมื่อวานน่ะฝนตก วันนี้มันเลยคลื่นมันเลยเริ่มแรงไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันเลยไม่ไหวแม่ไหวป่ะแม่ แม่ใช่คลื่นไส้มาก เรากำลังจะกลับเข้าฝั่งแล้วนะคะ เพราะว่าสภาพอากาศไม่ค่อยดีด้วยเนาะ ถึงเราจะตกปลาหมึกไม่ได้นะคะ แต่ว่าเราก็จะมีทางบนเรือเนี่ยพี่เขาจะเตรียมปลาหมึกแหละที่เขาตกได้มาให้ทำกิน แล้วก็มีกุ้งด้วย เดี๋ยวจะมาชิมดูนะคะ ปกติเป็นคนไม่ค่อยกินปลาหมึกนะ อืม อร่อยมากกงน้ำจิ้มก็อร่อยเลย ค่ะเมื่อคืนนะคะเมเปิ้ลแล้วก็ทีมงานทุกคนแล้วก็ครอบครัวนะ ก็คือว่าได้ออกเรือไปไดหมึกกัน แต่ต้องบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยโอ้โหสภาพอากาศคือแบบว่า คือช่วงนี้เป็นช่วงของหน้ามรสุมนะคะ มันก็เลยทำให้คลื่นแรง เราก็ไม่สามารถที่จะตกหมึกได้ แต่ว่าก็โอเคได้ feel ได้บรรยากาศ ตอนแรกเมเปิ้ลนะนะก็กะว่าเอ๊ะจะกะว่าจะไปตกหมึกให้ทีมงานทานสักแบบว่า สี่ห้าสิบ ตัวที่ไหนได้ค่ะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ ได้เพราะว่าทีมงานทางบนเรือเนี่ยเขาจัดหามาให้แล้ว ก็สนุกสนานกันมาก แต่ว่า หัวหน้าทีมบอกว่ากลับค่ะ เพราะว่าคลื่นสูงมาก คลื่นสูงถึงประมาณ สาม เมตรเลย แล้วเรือเนี่ยโคลงเคลงมาก เพราะว่าอย่างที่รู้กันการไปตกหมึกเนี่ย มันต้องจอดเรือใช่ไหมคะ เพื่อที่จะล่อเขาเรียกใช้ไฟเนี่ยล่อให้ปลาหมึกออกมา แต่ไม่ได้แต่ก็โอเค เราถือว่าเราไปแล้วเราได้ feel ได้บรรยากาศ ที่สำคัญนะคะ คุณผู้ชมทุกคนเนี่ยหรือเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็ได้เห็นวิธีการตกหมึกแล้วว่าเวลาการออกเรือไปตกหมึกเนี่ยเขาตกกันยังไงแบบไหน ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากจะไปตกหมึกนะก็ได้ตอนนี้ก็คือขอให้เช็คสภาพอากาศก่อนก่อนที่จะออกเรือไปนะคะ ไม่งั้นก็อาจจะเกิดความเสียหายได้ ที่เมเปิ้ลนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ต้องบอกว่าบรรยากาศดีมาก มากถึงมากที่สุดนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปสวยทุกมุมเลย ไม่ว่าจะเป็นมุมสระว่ายน้ำมุมทะเล หรือว่าห้องพักบรรยากาศห้องพักเนี่ยโหต้องบอกว่าสุดยอดเลยวิวสวยมากๆ แล้วเมเปิ้ลก็นอนหลับฝันดีด้วย ต้องขอบคุณพลอยซีด้วยนะคะ ที่เนี่ยเหมาะมากเลยค่ะสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะมาเป็นคู่รักหรือว่าครอบครัว หรือมาจริง ๆ สนุกกับเพื่อนๆก็ได้นะ เพราะว่ามันแบบ private มาก ๆ ต้องบอกว่าใครอยากได้ feel แบบ private ความเป็นกันเองที่นี่เลยค่ะ มาแล้วไม่ผิดหวังแน่ ๆ อย่างที่เปิ้ลบอก คือวิวสวยบรรยากาศดีทุกอย่างครบห้องนอนนอนหลับสบาย อาหารอร่อย มีทั้งแบบอ่ะใครอยากจะไปไดหมึก ดำน้ำเจ็ตสกี คือทุกอย่างคือครบมาก ๆ เลยนะคะสำหรับช่วงนี้นะ ถ้าเกิดใครจะมาก็อยากให้เช็คก่อนค่ะ สภาพอากาศเป็นยังไง กรมอุตุว่ายังไงวันเวลาที่เราจะมา มีการคลายล็อกแล้วก็ต้องรีบมาเที่ยวเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดออกมาแล้วเนี่ยก็อย่าลืมนะคะที่จะต้องดูแลตัวเองด้วยใส่แมสพกเอ่อเจลล้างมือมาก็ต้องดูแลตัวเองด้วยค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะเมเปิลขอตัวไปก่อนรับรองว่า อี พี ต่อ ๆ ไปเนี่ยเมเปิลเที่ยวจุกๆเลยยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ช่อง Maples Phatchuda Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เลยนะคะ จะได้รู้ว่าคลิปใหม่มาเมื่อไหร่นะคะ ยังไงไปแล้วค่ะวันนี้ บ๊ายบาย